มาดูกิจวัตรแปลกๆในการบำรุงความงามตามแบบฉบับของคุณภรรยาคนจีน
什么？
吃这个，
什么东西啊？咦，好奇怪呀！
这是我做的黑芝麻丸。
ดูน่าเกลียดมากเลย好像爸爸。
กินกินกินอร่อยจริงๆ
ทุกครั้งที่เธอบอกกับผมว่าอร่อยจริงๆ ผมรู้สึกว่าฟังแล้วไม่น่าเชื่อเลยแม้แต่น้อย
吃了这个之后，你的头发会变黑。
<laughs>
这是我自己做的，你看我的头发是不是很黑？
嗯，又黑又厚。
因为我每天都会吃这个。
ทำไมเธอต้องตีตัวเองด้วยอ่ะ
我在拍身体呀，
中国人好多奇奇怪怪的东西啊。
拍了真的很有用，你会觉得身体很舒服，好，越来越美。
哇
来，我帮你拍，我帮你拍。
แรงคุณภรรยาก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ เหมือนเธอจงใจอยากตีผมมากกว่า
要这样才有用。
ว่าแต่ต้องตีหัวไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
你会变笨。 <laughs>
ทำอะไรอยู่อ่ะ
包ผิวค่ะ อันนี้คือเซรั่มของ胶润泉，我已经连续用了七天了，柴迪妈妈卡。
ตัวหลอดถูกออกแบบมาให้เก็บรักษาความสดของตัวเซรั่มที่อยู่ภายในที่มีการหมักบ่มของยีสต์บีฟิดซึ่งช่วยในเรื่องของ anti aging และมีสารสกัด ectoin ที่ช่วยรักษาความชุ่มชื้นของผิว โดยใช้ในตอนค่ำเมื่อตื่นเช้ามาผิวของเธอก็จะรู้สึกชุ่มชื้นที่สำคัญมีความมันน้อยลงไม่เหนียวเหนอะหนะเมื่ออากาศร้อนหากผิวของเพื่อนๆนั้นขาดน้ำมีริ้วรอยแบบตื้นหรือมีรูขุมขนใหญ่สามารถลองใช้เซรั่มตัวนี้ได้นะครับ
你看，
嗯，长得好奇怪。
好香！你闻一下，老公。
เห็นแล้วก็ไม่อยากดมเลยนะครับ
为什么什么都是黑色的呀？
龙眼本来是黄色嘛，蒸了十几个小时，把它蒸成了黑色，看到了吗？
嗯。
可以让我脸变得红红，然后每天很有精力。
ผมเห็นเธอปกติก็กระตือรือร้นทุกเวลาอยู่แล้วนะ
还加了花旗参一起，所以非常的健康。金啊，嗯，全部吃完。อร่อยไหม
อร่อย你做的这么多，
这个吃半个月就吃完了。
半个月，
是的。
嗯，我要吃这个半个月。